สวัสดีครับทุกคน ผมจะมาสอนทุกคน เล่นเกม L ยังไง ให้สนุกไปดูกันดีกว่า การเล่นเกม L ของผมนั้นสุดแค่ไหน เริ่มจากโชว์กันเลย นี่ เล่นแต่ซับ <laughs> มีอะไรเนี่ยโยเนะอยู่ทางขวา โชว์ไปก็เท่านั้นแหละ โคตรกาก แต่ไม่ต้องห่วงจะกากแค่ไหน เราก็จะเล่นโยเนะโยเนะของผม อืมอืมเล่นกันเลย จากประสบการณ์ที่เล่นมาจนเวลหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ย บอกเลยว่า ผมไม่เคยดึงเชือกไปแล้วฆ่าใครได้เลย เลย เออ ไปเลยอย่าไปหวาดกลัวให้เพื่อนๆได้เห็นเลยอ่า มาตามหาน้องชายข้า <laughs> น้องชายข้าไปไหน กดมาดิ <laughs> ยาซึโอ <laughs> จุดจุดจุดซับไปไม่ต่างจากเราอะไรหรอกนะอ้าวเท่ากัน <laughs> กูเอารูนอะไรมาเนี่ยอืมเอาละเกมเริ่มเริ่มต้นขึ้นอุ้ยในที่สุดข้าก็ได้พบชายของข้า อะไรไม่เห็นหรือไงข้ากำลังปาดดาบกับน้องชายของข้าอยากจิ้มน้องชายข้าโอ้ยน้องชายข้าเอาลมมาแล้วข้าไปก่อนละวิ่งออกเลนเลยนี่แน่ใจใจข้าเจ้าจะโหดกันไปแล้วนะโหดไปนะหน่อยบ่ล่ะแต่ข้าจะมีลมเหมือนเจ้าเนี่ย Nope. ข้ากากมาก ไม่เป็นไร เอาใหม่ได้ข้าแทงไม่ตายเลยสักตัวแล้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 วหลบหลบหลบนี่แน่หลบอ๋อเอ้ยไม่ทัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยยังจะลอย ไปสเกี้ยงเลย
竜が我が敵を食らう。竜神の剣をくれ。
ไป รอก่อนรอก่อนรอก่อนไม่ถึงไม่ถึงโอ้โหช้าไป ไม่ถึงเออไปไปแล้ว เยอะเฮ้ย ตัวอะไรมา โอ้โห รองเท้าเหรอ ข้าจะฆ่าเจ้า ฮันโซฆ่าเกนจิอะไร ไม่ ไม่โดน ถ้าโดนเมื่อกี้ข้าคงตายไปแล้วทำไมข้าไม่ออกยามาสักขวดนะ โอ้ยโดนหมดเลยข้า ว่า
竜神の剣をくれ。
<laughs> ข้าแตก ข้าไม่สามารถ ด้วยอะไร พวกท่าน ได้เลย <laughs> อะไรกันเล้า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  ข้าเกลียดต้องใช้ข้าเหลือเกิน Nope. โดนหมดเลยเพื่อน ข้ารู้แล้ว ถ้าเราถอย
止まるな。走れ。禰豆子を守るんだ。
โอ้เขาสวนมาแรงกว่าเราดึงอีก <laughs> แรงจัด ไม่ทันอีกแล้ว เย้ ที่สุด กูฆ่ามึงได้ ถ้ามีประโยชน์บ้างหรือยัง
みんな。
โดนลุม อ้าว
バカな。
สติ๊กเกอร์ไลน์สาคูก็มีชีวิต มีให้เลือกมากมายถึง สี่สิบ แบบ พร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ Store ลิงก์อยู่ใต้คลิป